อยากลงทุนแต่ไม่มีปัจจัยนะคะทำอย่างไรดีค่ะปอขอเสนอค่ะการลงทุนที่คุณไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะคะสองสิ่งที่คุณควรจะลงทุนกับมันนะคะอย่างแรกค่ะก็คือการลงทุนด้านเวลาค่ะ เราทุกคนค่ะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกันนะคะคุณแบ่งเวลาเล็กๆน้อยๆนะคะสามนาทีในการออกกำลังกายก็ได้นะคะกระโดดตบสักสิบทียี่สิบทีนะคะหรือว่าสามนาทีในการฝึกภาษาอังกฤษนะคะสามนาทีนะคะในการที่ฟังคลิปดีๆแบบนี้นะคะนี่คือการลงทุนด้านเวลาค่ะ ส่วนอย่างที่สองที่ปอแนะนำค่ะคือการลงทุนด้านจิตวิญญาณค่ะ การลงทุนด้านจิตวิญญาณก็คือการทำจิตใจให้สงบนะคะปลอดโปร่งนะคะโดยที่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งสมาธิเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเพียงแค่คุณทำสมาธิ ระหว่างวันนะคะอย่างเช่น การล้างจานนะคะจิตใจก็จดจ่ออยู่กับการล้างจานรู้เนื้อรู้ตัวทานข้าวก็รู้ตัวว่าทานข้าวหรือคุณอาจจะมีกิจกรรมนะคะ สันทนาการนะคะอย่างเช่นวาดรูปนะคะเป็นกิจกรรมที่จดจ่อนะคะเป็นการ ทำสมาธิไปโดยอัตโนมัตินะคะแบบนี้ก็ถือเป็นการทำสมาธิและเป็นการลงทุนกับจิตวิญญาณนะคะสองสิ่งที่ปอแนะนำค่ะคุณต้องทำต่อเนื่องนะคะก็สะสมไปเล็กๆน้อยๆจะเป็นการสะสมให้เกิดเป็นแสงสว่างทางปัญญานะคะอันจะนำพาให้เราไปสู่ความมุ่งมา่ปรารถนาที่เราต้องการค่ะ